สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันในคลิปออนไลน์เช่นเคยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความหมายของชุมชนกันไปแล้ว และก็รู้ว่า ถ้าในชุมชนมีสถานที่ หรือผู้คนมากมาย ก็จะเกิดปัญหาที่ตามมา เพราะฉะนั้น เราจึงต้องเรียนรู้การปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกันในชุมชน ให้มีแต่ความสุข เช่น เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบ และข้อบังคับของชุมชน ช่วยกันดูแลรักษา สาธารณสมบัติที่เป็นของส่วนรวม มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจ พึ่งพาอาศัยกัน ซื่อสัตย์สุจริต อดทน ถ้าทุกคนปฏิบัติตนได้ตามนี้ เราก็จะอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูใบงานกันเลยนะคะ เด็กๆช่วยวาดรูปสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเมื่ออยู่ในชุมชนของเราในผังแบบที เด็กๆลองฝึกวาดกันดูนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทุกคนต้องทำได้ ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมีความตั้งใจ เด็กๆมาดูตามช่องนะคะ ในช่องที่มีเครื่องหมายถูก เด็กๆก็วาดสิ่งที่ควรทำในชุมชนของเราลงไป ส่วนในช่องที่มีกากบาทนะคะ เด็กๆก็วาดรูปสิ่งที่ไม่ควรทำลงไปในช่อง สู้ๆนะคะ คนเก่งทุกคน ส่วนใบงานใบต่อไป ให้เด็กๆตัดรูปภาพ เครื่องมือในการประกอบอาชีพของคุณหมอ มาติดลงในผังแบบฟอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างเอ่ย ที่เกี่ยวกับอาชีพของคุณหมอ ใครรู้แล้ว ก็ตัดไปติดลงได้เลยนะคะ เรามาดูใบงานใบต่อไปเลยค่ะ ทบทวนการเขียนผสมพยัญชนะ และสระให้ถูกต้อง สำหรับใบนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เด็กๆตั้งใจ ลากตามรอยปะให้สวยงาม และก็ม้วนหัวให้ถูกทาง เด็กๆก็จะเป็นคนเก่งที่น่ารักของทุกคนเลยนะคะ
ช่วงภาษาพาสนุก ดออะดะ ดออาดา ดออิดิ ดออีดี ดออึดึ ดออือดือ ดออุดุ ดออูดู ตออะตะ ตออาตา ตออิติ ตออีตี ตออึตึ ตออือตือ ตออุตุ ตออูตู
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะคนเก่ง เดี๋ยวเรามาฟังคำสั่งพร้อมกันก่อนนะคะ เขียนอักษร G ตามรอยประ และอ่านออกเสียงคำศัพท์ เด็กๆดูตามลูกศร แล้วก็เขียนให้ถูกทางนะคะ แล้วก็อย่าลืม อ่านออกเสียงคำศัพท์ตามด้วยนะคะคนเก่ง
G G girl G G girl.
สำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ